ต่อกุดน้ำใส มาเลยลูกมา
วันนี้ให้เกียรติของพวงมาลัยนะครับ วีรวัฒน์ปิ่นเขียน แล้วก็ผู้ใหญ่ชันชนกประกอบดีครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ตำบลสะพัง หรือว่าเสียต้อยครับเชิญบนเวทีครับคล้องพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ
คู่ต่อไปเป็นมวยหญิงครับ
วันแท่นของเรานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังอยู่นะครับเพื่อให้เกียรติกับนักมวยนะครับท่านสจ
ฝากมวยด้วยลูกฝากมวยด้วย
ท่านกำนันนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ระดับสากลนะครับซึ่งเป็นมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์
ครับผม
เหมือนที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินกล่าวไว้เมื่อวันที่ 22 ธันวาคมปีที่แล้วในศึก
ครับ
วันลุมพินีที่เวทีลุมพินีสเตเดียมตรงนั้นครับ5 ยกครับผม
ห้ายกนะครับมวยคู่นี้
แดงเพชรพระการน้ำเงิน
ครับผม
ยอด อัศวินทอทองคุณน้ำใสครับ
ครับผม
เป็นมวยขวากาดซ้ายออกด้วยกันทั้งคู่ขยับเข้าหา
ครับผม
เพชรพระการ
สายตาทั้งคู่นี่ดูแล้วเนี่ยโอ้
โยกหาจังหวะ
จะไปน้ำพองหรือจะไปที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ นะครับ
ครับ
เดินหน้าเข้าหาแล้ว
กรรมการชี้ขาดเวทีบนเวทีวันนี้เปลี่ยน ลงมา ก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วใช่ไหมนะน่าจะใช่ จากเพชรพนมรุ้งครับ มีศีรษะกับชูมือเท่านั้นครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับท่านร้อยตำรวจโทอัมพรทิพย์ประเสริฐ ท่านอาจารย์ วรรณกิจเพิ่มพูนท่านอาจารย์ จาตุรนต์ปาประโคนครับผม ซึ่งให้คะแนนด้านล่าง และ เป็นกรรมการรักษาเวลาด้วยครับท่านอาจารย์จาตุรงค์ปาประโคนครับผม เดินหน้าเข้าหาครับวางแข้งขวาได้ทีหนึ่งครับสำหรับทางด้าน ของ เพชรพระการ ยอดอัศวินก็ขึ้นคอไล่แขนขึ้นคอ เพชรพระการตีเข่ามาเป็นการทักทาย ยอดอัศวิน ว่ายังไง เพชรพระการขยับเข้าหาต่อยขวาเวท ยอดอัศวินก็ต่อยเวทเหมือนกันครับดันกันติดเชือกครับ พยายามตีกันสูงๆครับเดี๋ยวหมดยกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวโดนกล่องดวงใจ
ครับผม
จะเป็นแม่ไม้ทำลายพันธุ์
ครับ
บ้านเขาเอิ้นทำหมันเนาะ
ไว้
น้องมันสบาย
นะครับและปีพ.ศ. 2542 นี้ได้อัญเชิญปู่พระแท่นบัลลังก์นะครับให้ลูกหลานได้สักการะประจำปีเทศกาลเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับซึ่งได้จัดมาแล้ว112 ปีปีนี้เป็นปีที่113 ปีนะครับบูชาพระแท่นบัลลังก์ครับขอบคุณครับ
ข้อมูลแน่นครับจากท่านอดีตนายกดำของเรานี่ ก็ ถือว่า เป็น บุคคลอีกคนหนึ่งครับที่ มีได้ความรู้ไปเจาะลึกจาก ประวัติของ พระแท่นบัลลังก์ของชาวอำเภอบ้านแท่นของเราครับผม ยกสองครับ แดงเพชรพระการน้ำเงินยอดอัศวิน ทำได้ต้องทำครับแต่จ้องนานไม่เอาครับยกนี้ยกสองแล้วกรรมการเร่งเกม พยายามกระตุ้นนักมวยสับมือให้ชก ทำได้ทำครับ แข้งซ้ายต่อยหมัดขวา เพชรประการ กอดล็อกเลาะ ดึง เพชรประการตีเข่าขวากดลงมา กดลงมาได้เปรียบครับ โหนตีเด้งตีครับสำหรับเพชรประการ ยอดอัศวินว่ายังไงครับ ต่อยขวาแตกเข้ามาทำท่าไม่ดีครับทางด้านของยอดอัศวิน
ไม่ต้องรอยน้ำทำได้ทำเลย นะครับ อย่ากระพริบตาเป็นอันขาดมวยคู่นี้บอกแล้วนะครับ ไม่จะเป็น ยอดอัศวิน หรือเพชรพระการโอ้โห แข้งขวา
ได้ทีขี่แพ้ไล่เดินขยมเดินอัดเลยครับสำหรับเพชรพระการครับตรงนี้ดึงลงมาตีเข่าขวาไปบริเวณที่ก้นกบด้านหลังของยอดอัศวิน ยอดอัศวินรอโต้รอสวนครับ ต้านอยู่ไม่อยู่
ต้องดูที่
ครับ เพชรพระการกด ขวางไว้ทางทำอะไรก็ไม่ถนัดกรรมการสั่งแยกปล่อยมือสับมือให้ชกบอกว่า
เดินเข้าหา นะครับ
ต่อยไปยิ้มไปนะเพชรประการรู้สึกมีความสุขหรือเปล่ากับ การที่ ตีครับ ขวางไว้ ยังทำอะไรกันไม่ได้กรรมการสั่งแยกปล่อยมือแล้วก็หมดยกพอดีครับหมดยกสองพอดี
หมดยกที่สอง ครับหมดยกสองครับท่าน
ไปดูป้ายบอกยกต่อครับในยกที่สาม <laughs>
เตรียมไว้นะครับ ท่านนายกเชิดชัยก็ยังไม่ไปไหน ท่านนายกหนองโพ ยังอยู่นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ ดิกเบื้องไปเด้อผู้ใหญ่ พระเจ้ายางมาใหม่เลยได้นะ อับต่อไปเป็นยก
ยก 3เปลี่ยนป้ายแล้วก็เปลี่ยนชุดด้วย
ที่ เบื้องไฟเลยเด้อ
<laughs> ไฟบอกยกเป็นยกที่3ครับอาจารย์ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ยก3ครับ น้องนางโคโยตี้จากภักดีโปรโมชั่นนะครับ ที่2แล้วไอ้น้อง
ยก3ทำได้ทำครับ แดงเพชรประการทรงฤทธาสปอร์ตน้ำเงินยอดอัศวินทตกุน้ำใสครับ สนธิเดชโลมาฟาร์มกับเสกสิทธิ์ ทันระวังป้องกันเตรียมความพร้อมไม่รอครับต่อจากคู่น้องมัดกับเพชรใหม่ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นคู่ของตะเภาทอง กับจงสนั่นครับต่อเนื่องจากคู่สนธิเดชกับเสกสิทธิ์ครับ กรรมการ ของเรามอง